เอาแล้วครับ หลุดมาแล้วครับ สปอยนักเตะทุกสัปดาห์ไปเลยครับ จนจบกิจ Glorious Era เลยครับผม ทั้งสัปดาห์หน้าเรอัลมาดริดนะครับไบเยิร์นมิวนิกและยูเวนตุสหลุดมาเลยรู้เลยครับว่าตัวไหนบ้างเป็นนักเตะ signature ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแต่รู้เร็วเราจะได้วางแผนกันเร็วนะครับ ว่าจะซื้อใครบ้าง อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ ทุกการติดตามจะมีค่ามากเลยครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับผม ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม 100,000 กว่าคน เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย add ไลน์กันไปได้เลย สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเหมือนเคยนะครับ วันนี้ก็คลิปด่วนคลิปเช้าอีกแล้วครับ เป็นข่าวนะครับ อัปเดตเลยครับ หลุดมาล่าสุดเลยนะครับ สปอยนักเตะเลย และมีข่าวที่ควรรู้อีกมากมายครับ หลายประเด็นมากเลยครับวันนี้ ครับเข้าประเด็นกันเลยนะครับ ก็เมื่อคืนครับ ตอนประมาณเที่ยงคืนเลยนะครับ ผมหลับไปแล้วแหละครับ แต่ว่าตื่นเช้ามาเห็นนะ ก็เลยรีบทำคลิปให้นะครับอลองโซ่นะครับเขาเป็นเพื่อนกับมาดริดติต้านะเขา collab กันนะครับ เพื่อทำภาพ สปอยนักเตะนะครับ หลุดมาเลยครับ3ภาพใหญ่ๆกับ3ทีมที่เหลือนะ จากที่คลิปเมื่อคืนนะครับผมก็อัปเดตข่าวคร่าวๆนะว่าเรอัลมาดริดจะมีใครมาเป็น signature บ้างนะครับ ตอนนี้เรารู้กันแน่ชัดแล้วครับ confirm กันอีกรอบนึงนะครับ เนี่ยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนในการซื้อนักเตะนะครับผมเพราะว่าเงินที่เราเสียไปเนาะภาษีมัน 10% ก็เยอะครับ เดี๋ยวถ้ามาซื้อหลายๆรอบแล้วขายหลายๆรอบก็เสียภาษีเยอะนะครับ หรือเราจะได้เลือกที่จะเติม FC Point กันถูกนะครับ ว่าจะเติมเท่าไหร่เมื่อไหร่บ้างนะครับ เพราะว่าตัวสัปดาห์หลังๆเนี่ยขอบอกเลยว่าโหดมากๆนะครับ ไปกันที่นะครับ สัปดาห์ต่อไปเลยนะครับ 27 พฤศจิกายนวันพฤหัสหน้านะครับ ทีมเรอัลมาดริดนะครับ ก็เปิดมาแล้วครับ มาดูบรรทัดแรกๆกันก่อนนะ ลาอูกอนซาเลสครับ มาแบบ signature นะครับ ตามที่บอกเมื่อคืนจริงๆนะ แล้วก็มีโรนัลโด R9 ครับ มาแน่นอน แล้วก็มีซีดานด้วยนะครับ ของลิเวอร์พูลอ่ะจะมา 2 ตัวนะครับ signature คือเจอราร์ดกับตอเรสนะ แต่ของเรอัลมาดริดครับเป็นพิเศษครับผม ก็คือมี 3 ตัวไปเลยนะครับผม เพราะอะไรเดี๋ยวจะบอกเหตุผลนะครับ แต่ว่ามาดูภาพนี้กันก่อนนะโรนัลโด R9 ครับ มีตัวด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีตัวที่ไม่มีลายเซ็นครับผม เป็นข่าวดีมากมายนะครับผม สันนิษฐานได้ว่านะครับ อาจจะมาให้แลกจิ๊กซอว์นะครับ สันนิษฐานนะครับ หรืออย่างน้อยก็อาจจะเปิดในแพ็คทั่วไปได้อยู่ครับผม เพราะว่ามีตัวธรรมดานะครับ หวังว่าจะเป็นแบบเจอหลาดนะครับ ตัวธรรมดา ก็ค่าพลังมันอาจจะไม่ได้โหดเท่าตัว signature หรอกนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังดีนะได้เล่น R9 นะครับผมสำหรับผมถือว่าเป็นข่าวดีมากมายนะ เพราะว่ารอมานานครับ น่าจะเกือบครึ่งปีอ่ะผมว่ามีถึงนะครับ จากตัว 109 นะ OVR 109 แล้ว AI R9 เนี่ยยังไงก็โน1อยู่แล้วครับใน ST นะครับ รอลุ้น skill 2ครับว่าจะมาแบบเร่งความเร็วไหมนะครับ มาแบบตอเลสล่างสัปดาห์แรกเนี่ยครับ แต่ว่าอย่าไปมาแบบ UCBO ที่ไปเพิ่มความเร็วการวิ่งอย่างนั้นนะครับ มันจะวิ่งช้า แล้วก็รอลุ้น คุณสมบัติพิเศษครับว่าจะมีวิ่งไวไหมนะครับ เลี้ยงบอลเร็ว speed dribbler ไหมนะครับ หรือไม่แน่ครับโรนัลโดอาจจะไม่ได้มาแบบเจอร์ราร์ดก็ได้นะครับ ที่ต้องใช้ตาทีม 3 ตัวไปแลกนะ ยังไงเดี๋ยวรอวันจริงครับ เราได้รู้กันแน่นอนนะครับ เพราะว่าก็มีข่าวหนึ่งบอกว่า R9 ครับก็จะมาแบบเพิ่มเติมใน Black Friday ด้วยนะครับ จริงๆก็นักเตะเรอัลมาดริดทั้งหมดเนี่ยแหละครับ ที่จะมาทยอยขายใน Black Friday นะครับ แต่เดี๋ยวขอพูดถึงลาอูก่อนนะครับ เพราะว่าลาอูก็มีข่าวหลุดมาเหมือนกันว่าจะมาแบบ เจอราร์ดนะครับ มาในตาทีมนะครับ อันนี้คือลาอูนะครับ มาแบบเจอราร์ดส่วนซีดานนะครับซีดานเนี่ยแหละที่จะมาแบบตอเลสนะครับ ไอ้กล่อง 12 ช่องนะครับ กล่องมหาโหดนั้นนะครับ ก็โชคดีที่เป็นซีดานนะครับผม ก็ตัวที่มานะครับ นอกจากลาอู R9 ซีดานก็จะมีคาร์ลอส มีเฟร์นันโดเอโรลาอูกอนซาเลสนะครับ R9 ตัวธรรมดา หลุยฟิโก้ คาซิยาสนะครับ เดวิดแบ็คแฮมนะครับ แต่ว่าตัวหลังๆเนี่ยครับคาซิยาสกับแบ็คแฮมจะมา OVR 114 เท่านั้นนะครับ แล้วก็โอเว่นก็มาครับผม มาเกเลเล่ครับ มิเชลซากาโด แม็กมานามาน กูตีนะครับ คัมบิยาโซ เวนิซิอุสจูเนียนะครับ วาเวเด คาวาคาว แล้วก็กอนซาโลนะครับผม ก็จะสังเกตว่าภาพนี้ครับ ไม่ได้มีคำว่า prediction แล้วนะครับ ก็อาจจะมีแนวโน้มมากๆครับ ที่จะตรงนะครับผม รอดูกันนะครับผม ยังไงผมเชื่อว่าการได้รู้ก่อนมันก็เป็นประโยชน์กว่าไม่รู้เลยนะครับ ในหลาย ๆ แง่ด้วยแหละ ภาพต่อไปนะครับ week ที่ 3 นะครับ วันพฤหัสต่อไป ก็จะเป็นทีของไบเยิร์นมิวนิกบ้างนะครับ ตัวที่มาแบบ signature นะครับ ก็จะเป็นโอลิเวอร์คานแน่นอนแหละครับ คานก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะมาแบบ บล็อกแบบตอเลสไหมนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น signature ก็คือโลธามัตเทอุสนะครับ CDM 115 ครับ แล้วก็ยังประกอบไปด้วยฟิลิปลามนะครับ RB 115 นะครับ CDM มัตเทอุสนะครับ แบบธรรมดาก็มาครับ แล้วก็โอลิเวอร์คานแบบธรรมดาด้วยนะ นะครับ ตั้งข้อสังเกตนะ มันยังไงกันแน่นะ ตัวธรรมดา 2 ตัวเลยนะครับ แล้วก็ฟองริเบอรี่นะครับ แฟรงริเบอรี่ครับ ลูซิโอ ลิซาลาซู เซโรเบโต โจชัวคิมมิดนะครับ เซิร์ชกานาบี้นะครับ ไลเมอร์ แล้วก็คาวนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวนักเตะมาน้อยกว่าเรอัลมาดริดนะครับเรอัลมาดริดนี่มาเกือบ 20 ตัวเลยนะครับ ของไบเยิร์นนี่ประมาณ 15 ตัวเท่านั้นนะครับ คล้ายๆกับลิเวอร์พูลนะ ก็ที่มาประมาณ 12-13 ตัวเท่านั้นนะครับ และทีมสุดท้ายครับในสัปดาห์สุดท้ายก็จะเป็นทีมของยูเวนตุสบ้างนะครับ ว้าวเลยครับ ตัว signature ครับก็เป็นเดลปีเอโลครับ แล้วก็มีเน็ตเวทด้วยนะครับ LW บ้างนะครับผม แล้วก็เจียลูจิบุฟฟอนนะครับ เห็นมีเพื่อนๆรอบุฟฟอนกันอยู่นะ แล้วก็มีเดลปีเอโลตัวธรรมดานะครับ เอหรือว่าเน็ตเวทจะมาแบบบล็อกแบบตอเลสครับไอ้บล็อกมหาโหดนั้นนะครับเดี๋ยวต้องรอดูกัน แล้วก็เคียเรนี่มาซ้ำนะครับ คานาวาโล ตูลามมาอีกแล้วครับ บาซายี่ซัมบอต้า มีวีเอลี่ด้วยนะครับ แล้วก็ยูดิสนะครับ แล้วก็มาคัสตูลาม แล้วก็โคติสนะครับ แล้วก็ฟรานซิสโกคอนไซเซานะครับ แล้วก็คัมบีแอสโซนะครับ นักเตะทั้ง 3 ทีมนะครับ ประเด็นต่อไปครับผมในปฏิทินในเกมครับ ตอนนี้อัปเดตมาแล้วครับว่า Black Friday จะเข้าแน่ๆครับ Black Friday มันก็จะเป็นศุกร์สีดำนะครับ มันก็จะเอานักเตะมาเซลล์มาขายกันเนี่ยแหละครับ มีแพ็คพิเศษเข้าให้เติมนะครับ สายฟรีแบบเราก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ใช้เพชรในการไปเปิดได้บ้างไหมนะครับ EA จะใจดีกับเราบ้างไหมนะครับ แล้วก็มีข้อมูลหลุดมานะครับว่า Black Friday ก็จะเป็นเคส quest ย่อยนะครับ 7 วันเหมือนกันนะครับ แล้วก็อาจจะต้องการ 1,000 FC Point ในการเดิน quest เหรอครับ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ แล้วก็ข้อ2เขาบอกว่ามันก็ปรากฏใน calendar ในปฏิทินนะครับ แล้วก็จะมีรางวัลต่างๆด้วยนะ แล้วก็ Year End นะครับก็จะจบปีนะครับ อาจจะเป็น Team of the Year หรือเปล่านะครับ แล้วก็ Three King Day อันนี้ผมคาดเดาไม่ออกว่าคืออะไรนะครับสามกษัตริย์ วันสามกษัตริย์นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับก็จะมี Bayern Munich โค้ดนะครับ Redeem Code โค้ดใหม่เดี๋ยวจะ coming soon เดี๋ยวถ้าโค้ดมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะมาบอกเพื่อนๆทันทีเช่นเดิมนะครับ ยังไงอย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับผม ก็ประเด็นต่อไปครับเป็น Weekend Challenge นะครับ ในโหมด Challenge ก็บอกรางวัลคร่าวๆนะครับ ก็จะคล้ายๆเดิมนั่นแหละครับ ก็คือจะมีแพ็คให้เปิดกับรางวัลสุดท้ายนะครับ เป็น106ถึง115ครับผม แล้วก็มีสายข่าวอีกคนนะครับเขาก็มา เปิดเผยว่าในแต่ละวันจะมีรางวัล login อะไรบ้างนะครับ ก็ตามภาพเลยครับผม ตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกาไปนะครับ แล้วก็ไล่เรียงไปจนถึง วันที่ 14 ธันวาถึง 18 ธันวา แล้วก็วันที่ 25 ธันวา เป็น CS Day นะครับ ไม่มั่นใจว่าคืออะไรย่อมาจากอะไรนะครับ CS Day ถ้าเป็นข้างบนมันเป็น PL นะ Premier League ใช่ไหมครับ CS Day อันนี้ผมยังคาดเดาไม่ถูกนะครับ เกาโชซีเรียอาหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ แต่ถ้าดูในปฏิทินนะครับ วันที่ 25 ธันวา มันจะมีไอ้รูปลูกบอลทองๆนี้ปรากฏให้เราเห็นอยู่ในปฏิทินนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลต่างๆ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ คอนเทนต์นี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลย สวัสดีครับ